สวัสดีครับแผนกช่าง วันนี้ผมมี ผลิตภัณฑ์มาแนะนำหนึ่งอย่างครับสำหรับ ใช้สำหรับ ต่อสายที่เป็นสายคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเรียกตามภาษาช่างง่ายๆก็เม็ดบักย่ม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายกัน ต่อแล้วสัญญาณโทรศัพท์ ใช้ได้เสถียรไหมสัญญาณคอมพิวเตอร์ใช้ได้เสถียรไหม มาดูวิธีต่อกันครับ เราก็จะ มาดูวิธีต่อใช้งานกันนะครับ ผมจะใช้ครีมสำหรับใช้กับสายคอมพิวเตอร์ ของยี่ห้อลิงก์นะครับผมตัวนี้ แล้ว ผมก็จะปอก สาย นะครับ เดี๋ยวขอปรับไฟมีดแป๊บนึง ตัวนี้ก็คือตัวต่อที่ช่างเขาเรียกว่าเม็ดมะยม นะครับผม ส่วนชื่ออย่างเป็นทางการก็สกอตล็อก เดี๋ยวผมจะตัดอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้ผมตัดเสร็จผมก็จะ ปอก โดยวิธีการต่อเนี่ยเราจะใช้ สีส้ม ต่อกับสีส้มสีขาวขาวส้มก็จะต่อกับขาวส้ม มีวิธีการดังนี้นะครับ โดยในเม็ดมะยมเนี่ยเขา ก็จะมี เขี้ยวที่เป็นเขี้ยวสำหรับกัดสายโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องปอก นะครับ นี่ครับเห็นไหม จะเป็นจุก สีเหลืองๆส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีเขี้ยว สำหรับจิกสายให้ถึงกัน วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ โดยของเขาก็จะมีอยู่2รู รูที่หนึ่งเราก็ใส่ปลายสายที่หนูกัดขาดหรือว่าขาดด้วยสาเหตุอื่นใดก็ตามนะครับ นี่ครับ เรากดเข้าไปให้แน่น กดเข้าไปให้สุดเลยนะครับ
ใส่โทรมากครับ โทรศัพท์ปลาดักนั่นยัง โจบอก
มีคนโทรบ่ โทรไล่บ่
สักน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อเสร็จเรียบร้อย ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ